กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MamMoth YTJ เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ Justice Execution นะครับ ของเซิร์ฟจีนย่อนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสมัครนะครับ แล้วก็วิธีดาวน์โหลดของตัวเกมนี้นะครับ One Punch Man Justice Execution เนี่ยในชื่อนะครับมันก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับ ส่วนการอ่านออกเสียงนะครับถ้าถูกหรือผิดอันนี้ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตัวเกมนะครับก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับ การ์ดนะครับ อัญเชิญการ์ดนะครับสะสมนะครับ สะสมตั๋วอัญเชิญแล้วก็มาอัญเชิญหาการ์ด เอส เอส อาร์ หรือว่าระดับสูงๆนะครับ ส่วนเกมนี้นะครับก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อาจจะเคยเล่น One Punch Man เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่แบบเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับหรือว่าเป็น แนวนี้นะ แนวนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูแล้วกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีสมัครแล้วก็วิธีดาวน์โหลดเลยแล้วกัน คลิปนี้นะครับ เราจะใช้แค่อีเมลอันเดียวนะครับ เราสามารถเข้าเกมนี้ได้นะครับ ส่วนวิธีโหลดนะครับ โอเค เราไปดูแล้วกันนะครับว่าวิธีโหลดเนี่ยมันจะง่ายขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ก่อนเราจะโหลดเกมนะครับ เราก็ต้องมี แอปของตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นแอปชื่อว่า เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ ตัวนี้ก็คือสำหรับเป็นแอปที่ไว้โหลดเกมของเซิร์ฟจีนย่อโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็โหลดไม่ยากนะครับ กดลิงก์ไปปุ๊บสามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ เราก็จะได้แอปตัวนี้มานะครับ โอเคครับ เราก็เข้าไปที่แอปตัวนี้ได้เลยครับ พอเราเข้ามานะครับ หน้าแอปก็จะมีแบบนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ มีเกมหลากหลายนะครับ โอเค ส่วนวันนี้นะครับ เราก็จะมาโหลดเกม One Punch Man Justice Execution นะครับ เราก็จะพิมพ์ค้นหาไปนะครับ เราพิมพ์ไปแค่ One Punch นะครับ มันก็ขึ้นได้ครับ กดกด One Punch แล้วก็ Enter ก็ ก็เจอแล้วนะครับ ก็มาอันแรกเลยนะครับ One Punch Man นะครับอ่าถ้าเกิดใครนะครับ ค้นหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งชื่อจีนมาแล้วกันครับ อาจจะมีกรณีที่บางทีอาจจะหาชื่อไม่เจอนะครับ หรือว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษไปแล้วไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยครับ ส่วนไฟล์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ค่อนข้างไวอยู่แป๊บเดียวครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรขึ้นนะครับ หรือว่าให้เรากดอนุญาตการติดตั้งจากแอปที่ไม่อ่าแอปที่ไม่รู้จักอะไรประมาณนี้ครับ เราก็กดอนุญาตไปนะครับ บางเครื่องอาจจะต้องกดอนุญาตนะครับ แต่ของผมก็ไม่ต้องกดนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย พอติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยครับ ขึ้นหน้านี้มาแล้วกดมาที่อันที่ซ้ายมือนะครับ เห็นด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแตกไฟล์นิดนึงครับ อีกแป๊บเดียว ตรงนี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็กดไปเลยครับ อันขวามือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็โหลดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการแตกไฟล์ใช้เวลาประมาณสักหกนาทีได้ครับ หกถึงเจ็ดนาทีครับ ประมาณนี้ก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ก็สามารถกด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงหน้าที่จะเข้ารหัสแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีสมัครนะครับ แล้วทางแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ครับ ตอนนี้มีภาษาไทยแล้วนะครับ เกมนี้ คือเราปกตินะครับ เราเข้าเกมมานะครับ จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ หน้านี้ แต่ตอนนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ภาษาไทยได้แล้วนะครับ ก็เป็นภาษาไทยโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปที่เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนผมได้เลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการเข้ารหัสโดยการใช้รหัสยืนยันทางอีเมลนะครับ เราสามารถกรอกอีเมลของเราไปได้เลยครับ แล้วก็กดรับรหัสตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ผมก็จะกรอกอีเมลของผมไปนะครับ พอเรากรอกอีเมลไปแล้วนะครับ เราก็กดรับรหัสได้เลยครับ นี้รหัสก็ส่งมาแล้วนะครับ ปกติรหัสจะไปขึ้นที่กล่องข้อความหลักเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครหาข้อความไม่เจอนะครับ ก็ลองไปดูในจดหมายขยะดูนะครับ โอเคครับ ผมก็จะกรอกรหัสของผมไปนะครับ พอกรอกแล้วนะครับ มันก็เข้าระบบให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถการเข้าระบบครั้งล่าสุดนะครับ กดไปที่รูป Android ได้เลย แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถมีบัญชีของเกม One Punch Man นะครับ Justice Execution ของเซิร์ฟจีนย่อเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้การสมัครก็ไม่ยากนะครับ แค่กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็รับรหัสทางอีเมลมา แล้วก็กดสมัคร ไม่ได้กดสมัครดิ กรอกเข้าไปแล้วกดยืนยันนะครับ เข้าได้เลย โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีการแปลภาษานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลภาษาของเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมไปให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เราก็คลิกที่หน้าจอได้เลยนะครับ ตัวเกมนะครับ เปิดมาก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ อันนี้จะน่าจะอยู่ในห้องทดลองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆผมก็โหลดมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เกมนี้ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ อาจจะเล่น One Punch Man แต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะ ผมขออนุญาตกด skip ไปเลยแล้วกัน กด skip ยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ดูเนื้อเรื่องนะ โอเคครับ เปิดมาเป็นจอมันบูเอ้ยไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนเซิร์ฟอ่าอะไรวะที่ผมเล่นนะ เซิร์ฟ pirate ป่ะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนตัวเราจะอยู่ฝั่งเอ่อฝั่งตัว เขาเรียกว่าอะไรเออหน้าจอเนี้ยปกติตัวละครมันจะอยู่แบบเป็นเดินแถบๆใช่ไหมครับตรงนี้เราสามารถกดได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ skill ไหนนะครับ เบ่งพลังครับเฮ้ยถือว่าโอเคนะตัวเกมนะครับอาจจะแปลกใหม่สำหรับผมนะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแนวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถตัวเราเอ่อยืนสามมุมนะครับ หรืออาจจะจัดเรียงได้นะครับ เดี๋ยวขอลองเล่นสักแป๊บหนึ่งก่อน ตัวเกมก็มีฉากครับอลังการพอสมควรนะ เว้ยลูกพี่เราเห็นแล้วครับรู้สึกว่าโอ้ยไม่ค่อยโอเคเลยครับ ฉากนี้ลูกพี่เราก็ต้องออกโรงแทนนะ มาเจอไซตามะแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> จอมันบูเฮ้ยยังจะเล่นนะครับนี่ครับกดไปเลยกด skip เลยแล้วกัน เบ่งกล้ามแล้ว เฮ้ยแค่โคตรเบ่งแค่ไหนว่าไซตามะก็ไม่เคยแบบ มีความหวั่นเกรงอ่ะบอกเลย โอเคลองกดไปที่ skill เป็นไงครับเฮ้ยไหวพริบ ดีเยี่ยมหมัดเดียวครับหมัดเดียวเหมือนเช่นเคยครับสำหรับไซตามะของคนผู้ชายคนนี้นะครับไม่เคยแบบต่อสู้นานสักเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมเลยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นฉากเริ่มนะเมื่อกี้นี้เราเข้าไปดูดิที่จริงสำหรับตัวเกมนะครับเป็นเซิร์ฟของจีนย่อนะครับอย่างที่บอกครับแต่ตัวเซิร์ฟนะครับไม่มีการแบบกระตุกหรือว่าการแบบ reload เลยนะครับสามารถแบบเล่นได้ลื่นๆเลยดูครับคือโหลดปุ๊บมาปั๊บนะครับไม่ต้องแบบรอหมุนนะครับไม่มีหมุนนะเอาจริงๆก็ตรงนี้ยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับสามารถแปลภาษาได้นะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับเราก็กดแปลภาษาได้เลยอ่าผมจะกดเป็นหน้าจอนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับโหลดนิดนึงครับปกติมันไม่โหลดนะมันจะโหลดให้เราเองนะครับถ้าใครไม่ขึ้นเนี่ยก็สามารถกดเข้าเกมหรือไม่ก็กดตัวไอ้แอปไอ้แอปเนี่ยครับตัวเลขเซเว่นเนี่ยสามารถกดได้เลยครับเดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกโอเคเรากดแปลภาษาได้เลยครับตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถที่จะแปลภาษาแล้วก็อ่านได้เลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับกดรับสมัครนะครับตรงนี้จะเป็นรับสมัครเหมือนจะเป็นให้ฟรีนะครับหนึ่งตัวเราก็กดไปครับ ได้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยยังยังครับเหมือนจะหลอกล่อนะครับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่าครับ ดูทรงแล้ว ชูแวบ ตัวแรกของเรานะครับจะเป็น เอส เอส อาร์ นะครับเป็น G n o t ป่ะตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วครับเป็น G n o t นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อตัวละครผิดตรงไหนไปก็ขอประทานโทษด้วยนะครับบางทีผมอาจจะลืมบ้างนะ โอเคครับตอนนี้เวลก็อัพแล้วเดี๋ยวผมขอลองเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมา ต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินดีกว่า เผื่อใครที่อยากจะเติมนะครับเล่นแล้วชอบนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าเราจะไปเติมกันยังไงนะครับรายการเติมของเกมนี้ครับก็จะมีหลายแบบนะครับอาจจะมีหลายอย่างให้เราเลือกเติมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อของรางวัลนะครับส่วนราคาอยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้เหมือนจะรับฟรีหรือเปล่าหกหยวนหนอสาม สามสิบวันนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบพิเศษครับคือเปิดขายแค่จำกัดนะครับหกวันก็จะได้ของตามภาพนะครับก็คือแบบตั๋วอัญเชิญนะครับสรรหาคนแล้วก็ประสบการณ์ หนึ่งหมื่น นะครับเรามาดูอันต่อไปนะครับก็จะเป็นวันพันแมนเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นตั๋วรายเดือนหรือเปล่าเราดูนะครับเราสามารถกดแปลได้เลยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตั๋วนะครับราคาก็แตกต่างกันไปนะครับจะมีตั้งแต่สามสิบเยนนะครับจริงๆมันขึ้นเป็นสามสิบหยวนนะครับแต่อันนี้มันแปลเป็นเยนนะครับแต่เท่าที่เล่นของเซิร์ฟจีนย่อมานะครับก็ส่วนมากจะเป็นหยวนนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบหยวนนะครับหรือว่าหกสิบแปดหยวนสับสนกับหยวนกับเยนมากครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหยวนนะครับตรงนี้นะครับซื้อไปก็จะได้เป็นอันนี้นะครับตั๋วอัญเชิญนะครับก็เป็นตั๋วอัญเชิญสิบใบกับห้าใบนะครับแล้วก็รับอันนี้ได้ทุกวันอย่างละหนึ่งอย่างละสองนะครับอันนี้ใครอยากเติมก็ลองเติมได้นะครับถ้าใครชอบนะเราไปดูอันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ pass นะครับเป็นแบบ pass อะไรพวกนี้เออระดับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นผลตอบแทนแบบธรรมดานะครับก็ระดับสิบสองครับเวลสิบสองหรือเปล่าใช่ไหมสิบสองปุ๊บเราก็จะได้เพชรมาหนึ่งร้อยนะครับถ้าใครเติมนะครับเก้าสิบแปดหยวนเราก็จะสามารถที่จะได้ตัวนี้มานะครับคือห้าร้อย ห้าร้อยสามารถอัพเพิ่มได้นะครับก็จะเป็นแบบพิเศษขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เพชรนะครับทั้งหมดที่จะได้รับนะครับโอเคต่อไปครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมจูงใจสำรวจโฮโลแกรมนะครับชื่อก็ยาวนิดหนึ่งนะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาเก้าสิบแปดหยวนเหมือนกันนะครับก็คือได้บัตรเนี่ยบัตรไอสรรหาคนนะครับแปดสิบใบนะครับค่อนข้างเยอะนะเอาจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าคิดว่าน่าจะคุ้มสุดนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ลองเติมได้นะครับแปดอ่าเก้าสิบแปดหยวนส่วนตรงนี้ก็ราคาเก้าสิบแปดหยวนเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบหลาย part หลายๆเกมนะครับก็จะมีแบบแบบเนี้ยเออมีแบบหลายอย่างให้เราเลือกเติมนะครับอันนี้เก้าสิบแปดหยวนก็จะเป็นเพชรเลยนะครับเพชรล้วนๆเลยเยอะมากนะครับอันนี้ถือว่าแต่ผมคิดว่านะครับถ้าผมจะเติมก็จะเป็นพวกโปรนี้มากกว่านะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับได้ตั๋วเยอะดีนะครับแปดสิบใบก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะเติมก็ลองดูได้นะครับตามพาร์ทอะไรต่างๆครับส่วนการกดเติมนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับเก้าสิบแปดหยวนนะครับแล้วก็มันจะขึ้นอันนี้ให้เราชำระนะครับเราก็สามารถเลือกวิธีชำระได้เลยนะแล้วแต่เรานะครับว่าเราสะดวกแบบไหนช่องทางชำระนะครับก็จะมีทั้ง PayPal แล้วก็ True Money นะครับแล้วก็ธนาคารออนไลน์นะครับ KBank แล้วแต่เราจะใช้นะครับหรือว่าจะเป็น credit card นะครับหรือว่า Google Pay นะครับการเติมก็ไม่ยากนะเอาจริงๆรองรับมาในไทยค่อนข้างเยอะนะครับช่องทางการเติมนะครับใครจะเติมนี่คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูตัวเกมดีกว่านะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ใครยังสงสัยครับตัวเกมตรงนี้เป็นอะไรนะครับ เราสามารถกดแปลได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ขอย้ำนะครับว่ามีตัวแปลภาษานะครับโอเคนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้จะเป็นกระเป๋าเราเนาะไอ้พวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะเข้าใจกับระบบมันนะครับ เพราะว่าไอ้เกมแนวนี้นะครับ มันก็เออยังไงอ่ะมันมีเยอะนะครับ อาจจะมีแบบหลายเวอร์ชั่นแล้วนะครับ แล้วก็เอามาทำใหม่ๆนะครับ เกม One Punch Man นะก็มีหลายเวอร์ชันอยู่นะครับนี่นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นทีมของเรานะครับ เราสามารถกดจัดทีมได้นะครับ เลือกมานะ ตรงนี้ก็มีครบเจ็ดคนละหนึ่งทีมก็จะมีอยู่เจ็ดคนนะครับ ถ้าใครมีตัวดีๆทั้งเจ็ดคนนี้ก็น่าจะโหดอยู่ แต่ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะเล่นเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะยังไม่มีตัวโหดครับ อันนี้ก็จะเป็นการกดดูตัวละครเรานะครับ ก็กดไปที่ตรงเนี้ยสามารถอัปเกรดตัวละครเราได้นะครับถ้าตัวละครเรารู้สึกว่าตัวละครเราอ่อนแอเกินไปนะครับ เราก็กดอัปเกรดตัวละครให้มันเวลยี่สิบไปเลยนะครับ ผมมากดให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค กดไปยี่สิบแล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถกดอัพได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย ส่วนภารกิจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจของเรานะครับ จะให้เราทำเนาะ ถ้าเราทำภารกิจรู้เรื่องนะครับ <laughs> ถ้าเราทำภารกิจรู้ล่วงนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลเกมปกติเลยนะครับกดไปดูได้เลยนะครับว่าเราทำภารกิจอะไรอยู่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบเป็นด่านๆนะครับ ให้เราต่อสู้ไปนะ ภารกิจผมเสร็จผมก็กดรับได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด่านต่อไปนะครับ ก็เป็น quest เรียกว่าเป็น quest หลักเลยก็ได้นะครับ เพราะเราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ quest ตรงนี้นะครับ แต่เราดูนะครับว่ามันเป็น quest อันไหนที่เป็น quest หลัก quest หลักก็จะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้สีเหลืองเลยไอ้สีฟ้าเลยพูดผิดนะครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับว่ามันให้เรากดอะไรนะครับ เราสามารถกดแปลภาษาเหมือนเดิมครับ ก็เข้าใจในสถานการณ์นะครับ เรากดไปเลย เราก็กดข้ามได้เลยนะครับ เราถ้าเราไม่ชอบอันไหนเรากดข้ามได้เลย บางคนใจร้อนนะครับ เหมือนผมอะผมก็ใจร้อนอยู่นะ มาให้รีวิวนะครับ แต่ผมกดข้ามหมด นี่มันไททันหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยฉากนี้นี่เองนะครับ ฉากไอ้อะไรวะ พี่น้องมันปะก็จำไม่ผิดนะครับ โดนไซตามะซัดซะกระจุยนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เนื้อเรื่องมันก็นานมาแล้วอะผมดูนานมาแล้วเฮือเฮือเฮือเกือบตายครับแต่กลับมาได้ไซตามะบอกขอหนึ่งทีพอครับ จุกกู้ สวัสดีครับ Happy Birthday แล้วก็ <laughs> หมัดเดียวครับ หมัดเดียวรู้เรื่องครับ โอเค จริงๆตัวเกมนะครับของ เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยครับ ก็ไม่ได้มีแค่เกมนี้นะครับ เกมเดียวนะ จริงๆมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปโหลดมาเล่นได้นะครับ เหมือนที่ผมเปิดให้ดูในช่วงแรกนะ จริงๆเกมมีเยอะมากนะครับ แล้วก็มีทั้งเกมเปิดใหม่หรือว่าเกมเก่านะครับ จริงๆก็มีพวกเกมเหมือนเซิร์ฟไทยก็มีนะครับ เป็นเกมเดียวกันนะครับ แต่เป็นของเซิร์ฟจีนย่อนะครับ ก็เอางี้ดีกว่านะผมพาไปดูทางแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ดีกว่านะครับ ว่ามีตัวเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ โอเค เราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้าของแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game แล้วนะครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆ Play Store เลยนะครับ แต่ตัวแอปเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นแอปของเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างของเซิฟจีนย่อโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวเกมนี้นะครับโอเคเราไปดูนะครับว่าเกมอะไรที่แบบตอนนี้ยอดฮิตนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกปิกาจูนะครับ ตัวเกมก็น่าเล่นอยู่เด่นๆเลยน่าจะเป็นพวกปิกาจูนะครับ เห็นขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีพวก Southland Reload นะครับ Southland Reload นี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็มีคลิปของผมแนะนำอยู่นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ ตัวเกมนี้นะครับ แล้วก็โปเกมอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าหน้าตาตัวเกมเป็นไงเนาะ เปิดฉากมาก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ เราขอดูตัวเต็มนิดนึงครับ มีมังกรด้วยนะครับ เฮ้ยก็น่าเล่นนะครับ เกมนี้เอาจริงๆก็น่าเล่นอยู่นะ โปเกมอนนะครับ อันนี้ก็ เผื่อใครสนใจนะโปเกมอนลองดูกันได้นะครับ แต่ผมก็สนใจอยู่นะ ก็น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเกมการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ วางแผนนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเดินหาของอะไรอย่างเกมโปเกมอนที่เราเคยเล่นกันนะครับ ก็อันนี้อะไรเนี่ย West Survivor เหรอครับ ลองเข้าไปดูนะครับ จะเป็นเหมือนแบบแนวพวกอ่าคาวบอยหรือเปล่าคาวบอยมีขี่ม้าด้วยนะครับเรารถไฟเฮ้ยนี่น่าสนใจนะ เออเออนี่น่าเล่นนะครับ ดูดิมาดูคลิปไปก่อนนะครับตัดไม้นะครับ เหมือนจะเป็นแบบสร้างฐานป่ะ สร้างฐานของเรานะครับ แล้วก็อาจจะไปตีตามเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยน่าเล่นอยู่นะ จากดูจากโฆษณาแล้วนะครับ จากวิดีโอที่เราดูอยู่นะครับ น่าเล่นนะครับ อันนี้เป็นเกมที่น่าสนใจอยู่ เราไปดูอันที่สามนะครับ อันนี้คือติดน่าจะเป็นแบบติด top ของแอปนะครับ ผมคิดว่างั้นนะแล้วคนเล่นเยอะนะครับ ก็จะเป็นทำไมโปรไฟล์เหมือนนารากะเลยวะ แต่ไม่น่าใช่นะครับ น่าจะไม่ใช่นะคนละเกมกัน แนวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เออวันพีซก็เป็นแนวแบบแนวนี้ก็น่าจะสนใจอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแนวนี้เยอะนะครับ เกมของ เอ็กซ์ เซเว่น Game ถ้าใครชอบก็ลองโหลดมาดูครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องจบการรีวิวของเกม One Punch Man Justice Execution นะครับ ชื่อมันพูดยากนิดนึงนะครับลิ้นผมอาจจะพันหน่อย ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดนะครับ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะโหลดได้นะครับ เพราะว่ามันก็โหลดไม่ยากนะ เอาจริงๆนะครับ จริงๆก็ควรไปกด ถ้ามันขึ้นให้เราอนุญาตอะไรครับ เราก็กดอนุญาตไปก่อนครับ ถ้าไม่โอเคเราก็ลบเกมทิ้งนะครับ แล้วก็โหลดใหม่นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ เห็นว่ามีคอมเมนต์นะครับ เกมอื่นที่ผมแนะนำไปนะครับ แล้วมันโหลดไม่ได้นะ แต่ผมลองเล่นอยู่มันก็ยังโหลดได้อยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงนี้ตรงยังไงเนาะ แต่ก็ลองดูนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ